วันนี้เรากลับมาอีกแล้ว อะไรของมึง ตั้งแต่เทป Guess the Country Flag แล้วนะ โอ้ใจเอ้ยทำไมหัวใจหลอกจำยังรักเธออยู่ อยู่กันอีกแล้วกับช่อง KK Channel บอกมือบ๊ายบายหน่อยสิ
บายบายจ้า
โอเคบ๊ายบายเฮียเลย วันนี้เราอยู่ในสถานที่ที่เราจบเรียนมา นั่นก็คือสถานที่อะไรเอ่ย
ยางดำวิทยาคม
โอ๊ยไอ้สัตว์ปี๊บ
เป็นแอสตรา
วันอะไรของมึงอย่าดูไอ้เดมอนเดมอนมึงทำอะไรอ่ะ
เป็นแอสตราเว้ยตอนนี้กูกำลังอยู่ในห้อง
อย่าเลย อย่าเลย
Are you trying to do that thing where
วันนี้เราก็จะมาพูดถึงคลิปใน YouTube ที่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
นี่ต้อง
เพราะว่า
ดูนี่ดูนี่
เพราะว่าอะไร
ต้อง
อ๋อเดมอนทำอะไรอะ In the middle of the clip เลยนะ ซึ่งมาวันนี้ก็คือจะบอกว่า ในคลิปหลังจากคลิปนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะไม่มีอะไร ก็จะไม่มีคลิปไหนที่มันยาวแบบ 15 หรือ 30 นาทีอีกแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วันนี้ไม่ใช่สิ นับตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไป จะไม่มีคลิปไหนที่ยาวเกิน 5 นาทีอีกแล้ว แค่นี้แหละบาย
บายบายจ้า